สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้อาหลานชวนเพื่อนๆมากินข้าวเช้านะคะ ข้าวเช้า ตอนนี้ก็เป็นมื้อเช้ามื้อแรกของวันเลยนะคะ ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมกับข้าวเรียบร้อยแล้วก็จะมีไม่มากนะคะ แต่ก็อร่อยนะคะ ทุกคนจ๋ามากินด้วยกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้านะคะ มื้อเช้าของอาหลานวันนี้ก็ เมนูแรกเลยนะคะ ก็คือแกงนะคะ แกงน่าอร่อยนะคะ ทุกคนจ๋ามากินด้วยกันจ้ะ ก็จะมีแกงนะคะ น่าอร่อยมากนะคะ แล้วก็จะ ปลาทอดนะคะ ปลาทอด อันนี้ทอด แบบหอมเลยค่ะ ทุกคน ใส่ซอสนิดนึงนะคะ แล้วก็มีน้ำพริกนะคะ เอาไว้สำหรับจิ้มเนาะ เอาไว้สำหรับจิ้ม แล้วก็จะมีต้มยำนะคะ ต้มยำแซ่บๆนะคะ เอาไว้ซดนะคะ เวลาติดคออะไรอย่างเงี้ยนะคะ นี่ก็จะมีขนมนะคะ ขนม เป็นเหมือนกันไหมคะทุกคน เวลากินข้าวเสร็จเนาะ ก็อยากจะกินขนมตบท้ายนะคะ คืออยากจะกินของหวานนะ แล้วก็มีผลไม้นะคะ อาจจะเป็นมะกอนะคะ นิดนึงนะคะ ชิ้น2ชิ้นนะคะ ก็ว่ากันไปเนาะ มาจ้าทุกคนจ๋า มากินด้วยกันนะคะ ก่อนอื่นนะคะ อาหลานต้องขอ ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจอาหลานนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาหลานด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้อาหลานทำคลิปต่อไปนะคะ มาจ้า มาทุกคนเลยจ้า มากินข้าวด้วยกันนะคะ ข้าวเช้าเนาะ มากินด้วยกันนะคะ กำลัง จะกินพอดีนะคะ ทุกคนจ๋า ก็นึกถึงเพื่อนๆเนาะ ก็ชวนเพื่อนๆกินข้าวดีกว่านะคะ อาหลานนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆกินข้าวเช้านี้นะคะ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆนะคะ กินข้าวกับอะไรกันบ้างนะคะ เช้านี้นะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกอาหลานบ้างนะคะ ว่ากินข้าวกับอะไรกันบ้างเนาะนะคะ มากินด้วยกันนะคะ